สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของงานวันสงกรานต์ที่วัดใกล้ๆบ้านนะคะ วัดนี้ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีค่ะ พอมาถึงเราก็เห็นเด็กๆกำลังเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้า คนก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ บรรยากาศทั่วไปก็จะเป็นเหมือนวัดป่าในต่างจังหวัดของไทยนะคะ พอเราเข้ามาถึงด้านหน้าก็จะมีซุ้มสำหรับสอยดาวให้ลุ้นโชคแล้วก็ทำบุญกันค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็มีความครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีฝนตกทั้งวันนะคะ แล้วก็อาจจะตกหนักในช่วงบ่ายๆค่ะ พอเราเดินเข้ามาอีกหน่อยนะคะ เราก็เจอกับโรงทานค่ะ โรงทานนี้เตรียมไว้สำหรับทุกคนที่มาร่วมงานได้รับประทานฟรีนะคะ ในส่วนนี้พ่อของน้องเมเมชอบมากนะคะ เพราะว่าจะได้ลองอาหารหลายๆอย่างค่ะส่วนด้านข้างอุโบสถแล้วก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นซุ้มขายของ มีสินค้าหลากหลาย ทั้งของสด ของแห้ง ต้นไม้ เสื้อผ้า เราจะเจอกับข้าวเหนียวมะม่วงที่งานไทยแทบทุกงานเลยนะคะ แต่มะม่วงที่นี่ไม่เหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ประเทศไทยนะคะ รสชาติของมะม่วงที่นี่ก็จะไม่ได้หวานฉ่ำเหมือนน้ำดอกไม้ แต่ว่ารสชาติก็พอใช้ได้นะคะส่วนมากก็จะเป็นมะม่วงที่นำเข้ามาจากประเทศเม็กซิโกค่ะอาหารที่เราเห็นพ่อค้าแม่ค้าเอามาขายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ไม่ได้หาทานได้ทั่วไปในแถบรัฐที่เราอยู่นะคะเราก็แปลกใจนะคะว่าเขาไปเอาวัตถุดิบมาจากไหน หลายๆคนก็สั่งตรงวัตถุดิบมาจากเมืองไทยเลยเพื่อที่จะมาตั้งร้านขายในงานเทศกาลต่างๆ ส่วนราคาของอาหารวันนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบจากสัปดาห์ก่อนที่เราไป ตลาดนัดที่วัดในวอชิงตันดีซีนะคะ ที่นี่ค่อนข้างจะถูกกว่านะคะ อย่างเช่นชานมไข่มุกหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆเนี่ย ที่วอชิงตันดีซี ราคาจะประมาณ 7-8 เหรียญ แต่ที่นี่ประมาณ 5 เหรียญนะคะ ส่วนกับข้าวแล้วก็อาหารกล่องนะคะ ราคาก็จะถูกกว่าที่วอชิงตันดีซีประมาณ 3-5 เหรียญนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลที่เราสามารถปลูกผักไทยได้ในโซนนี้นะคะ ในงานก็จะมีต้นผักมาขายหลายอย่างเลยค่ะ แต่เราอยากได้ต้นมะกรูดสักต้นค่ะ ราคาของใบมะกรูดในร้านขายของเอเชียเนี่ยแพงแบบเหลือเชื่อมากเลยนะคะ ราคาของใบมะกรูดประมาณ 10 ใบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 เหรียญนะคะ หรือเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150-200 บาทค่ะ เราเคยส่งให้แม่ดูนะคะ แม่บอกว่า ช่วยมาเอาใบมะกรูดที่บ้านไปขายที่นั่นหน่อยจะต้องรวยแน่ๆเลย ส่วนต้นมะกรูดในงานนี้นะคะ ราคาขายจะอยู่ที่ประมาณต้นละ 40-80 เหรียญนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของต้น ต้นเล็กสุดก็ 40 เหรียญค่ะ คนขายบอกว่าใช้เวลาปลูกประมาณ 1 ปีถึง 2 ปี แล้วก็ส่วนต้นที่เราเจอ 80 เหรียญเนี่ย คนขายบอกว่าใช้เวลาปลูกประมาณ 4 ปีค่ะ นอกจากต้นมะกรูดแล้วเราก็ยังอยากจะได้ต้น กระเพรานะคะ โหระพา แมงลักสะระแหน่ค่ะ ก็เป็นช่วงที่เราสามารถปลูกผักพวกนี้ได้ แล้วก็จะได้กินใบกระเพราสดๆ ซึ่งใบกระเพราสดๆเนี่ย จะไม่มีขายที่ร้านเอเชียแถวนี้นะคะ อย่าว่าแต่ใบกระเพราเลยค่ะ แม้แต่ใบแมงลัก เราก็ไม่เคยเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านเอเชียแถวนี้ เราไม่เคยได้กินใบแมงลักเลยตั้งแต่ มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณปีกว่า ด้วยความที่ว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีภูมิอากาศที่แตกต่างกันค่อนข้างมากในแต่ละพื้นที่ ก็จะมีบางพื้นที่บางโซนที่สามารถปลูกผักไทยได้แทบจะตลอดทั้งปีนะคะ ถ้าคนไทยต้องการที่จะทานผักไทยก็สามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้ ก็จะมีเพจที่คนไทยทำแล้วก็ แชร์ข้อมูลว่าสามารถซื้อผักไทยได้ที่ไหน ส่วนราคาก็จะค่อนข้างสูง และในเรื่องของการขนส่ง ก็ต้องระวังเรื่องสภาพอากาศด้วยนะคะ เดินดูงานมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ตอนนี้ทางหน้าพระอุโบสถ พระคุณเจ้าเดินออกมารับบาตรแล้วนะคะ ทางวัดแจ้งว่าปีนี้งานเทศกาลสงกรานต์ จัดใหญ่กว่าทุกปีนะคะ เพราะว่าเพิ่งผ่านช่วงเวลาของโควิดมา แล้วก็ทางวัดก็ฉลอง ครบรอบ 25 ปีของการจัดตั้งวัดที่นี่ด้วยค่ะ คนที่มาทำบุญตักบาตรวันนี้นะคะ นอกจากจะมี พี่น้องคนไทยแล้วก็ยังมีพี่น้องชาวลาวนะคะ คนเวียดนามและคนกัมพูชาก็มาร่วมเยอะนะคะ ส่วนพระคุณเจ้าที่มารับบาตรในวันนี้นะคะ ก็มีทั้งที่ประจำอยู่ที่วัดที่นี่ แล้วก็มีทั้งที่เดินทางมาจากวัดทางวอชิงตันดีซีนะคะ หลังจากที่พระคุณเจ้ารับบาตรเสร็จนะคะ โรงทานก็จะเปิด แล้วก็การแสดงก็จะเริ่มขึ้นนะคะ ส่วนเรานะคะจะขออนุญาตเข้าไปเก็บตก ซื้อข้าวซื้อของก่อนที่ตลาดจะวายนะคะ
Do I have what it takes to make you fall in Love with me? Am I the real deal or just another one of those who fake it? Maybe I don't really know you. Maybe I don't really know myself. Let me rest in your arms until the morning comes and fades away our fear. I want to grow up with you.
ตอนนี้เราก็ได้ข้าวของครบเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะ
But it's true.
ก่อนกลับบ้านวันนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการแสดงที่หน้าเวทีแบบสดๆกันค่ะ
I see you.
ทุกคณะนี่ส่วนใหญ่ซ้อมมากันเป็นเดือนๆเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้พลาดโอกาสนะครับ
Sawasdee, I'm Antron Haney. I'm here to represent New World Academy from Newport News, Virginia. So we're going to show you our Wai Kru, and we're going to show you a bit of our skill.
ต้นก่อนสตาร์ทแบบเบาๆก่อนนะครับเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อนไหว้ครูต้องช้าๆอะไรเงี้ย สมมติว่าตรงนี้เป็นเวทีอาจจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไม่เป็นไรนะครับ เราสมมติว่าให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อย่างไรนักมวยอย่าก้าวลงข้างเวทีนะตอนนี้เราต้องถอดมงคลออกเพื่อที่จะแสดงได้เต็มที่ เริ่มต้นด้วยการเตะครับเตะขวา ตบท้ายขวา เข่านะครับเข่า ถีบนะครับถีบนะครับโอเคนะครับ ต่อยซ้ายต่อยขวาเตะครับครับการดบนการสูงการสูงนะครับเตะสูงนะครับ ปุ๊บปุ๊บ ปั๊บเตะสูงนะครับโอ้โหเนี่ยสุดยอดเลยครับ เนี่ยมี เบสิกพื้นฐานก็จริงแต่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ต่อยสูงการสูงเตะสูงนะครับ ต่อไประดับสูงขึ้นมา2 ต่อ 1นะครับดูดิว่า บ็อกเซอร์จะอยู่ได้จะนั่นได้ไหม ซ้ายขวาซ้ายขวาเตะครับ ซ้อม1 ต่อ 2เลยนะครับ เทรนเนอร์นะครับ เทรนเนอร์โอเคครับโอเค เตะต่ำนะครับเตะสูงเตะสูงนะครับโอ้โห แล้ว boxing ซ้ายขวาซ้ายก็ศอกนะครับ ที่ศอกครับซ้ายขวาซ้ายขวา เอี้ยงปลาดุกครับ
ในระหว่างการแสดงนะคะก็
ศอกซ้ายขวาลงล่างอีกต่างหาก
ฝนก็เริ่มตกลงมา
เผลอนะครับเผลอเมื่อไหร่มีโอกาส
แล้วก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ
พลาดนะครับเขาเรียกล้มทั้งยืนไม่รู้ตัวเข่านะครับ
การแสดงในส่วนที่เหลือจึงจำเป็นต้องย้ายเข้ามา ในอาคารพระอุโบสถนะคะ ก่อนกลับวันนี้นะคะ เราขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามารับชมนะคะ ช่องนี้เราตั้งใจว่าเราจะพยายามพัฒนาคอนเทนต์ให้มีความหลากหลาย หากใครมีข้อเสนอแนะอะไรฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ